ที่สุดของการนำผลงานวิจัยจากห้องปฏิบัติการออกไปสู่ภาคสนามสู่เกษตรกรตัวจริงสิ่งที่ยากที่สุดก็คือ นักวิจัยมักจะพูดภาษาธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นนักวิจัยก็เลยจะต้องพึ่งพาอาศัยทีมงานที่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านงานวิจัยของเราเพื่อที่เขาจะได้สามารถนำผลงานวิจัยของเรา ออกสู่เกษตรกรออกสู่สังคมจริงได้ค่ะ
เสริมนิดนึงค่ะ ทีมงานของอาจารย์มีทักษะในการทั้งวิชาการแล้วในการสื่อสารแล้วอาจารย์คิดว่าศักยภาพของนักวิจัยไทยเนี่ยถ้าเทียบกับ ที่อาจารย์ไปประกวดมาแล้วเราอยู่ลำดับไหนคะ
ศักยภาพของนักวิจัยไทยไม่เป็นสองรองใครในโลกนี้ค่ะ โดยเฉพาะผลงานวิจัยของเราเนี่ยที่ ตอบสนองต่อความต้องการของสังคมมีเยอะมาก สิ่งที่เราขาดคือ คนที่จะนำงานวิจัยจากห้องแลบจากหิ้งออกไปสู่ห้างจริงๆนักวิจัยไม่สามารถทำได้จะต้องมีทีมงานที่สามารถที่จะช่วยนำงานวิจัยออกสู่ตลาดค่ะ
อาจารย์ครับการตรวจสอบเพศอินทผลัมเนี่ยเราใช้เทคนิคอะไรในการตรวจสอบ
การตรวจสอบเพศอินทผลัมของเราเนี่ยเทคนิคที่เราใช้อันที่หนึ่งคือเราสกัด DNA ก่อนเลยค่ะสกัด DNA ให้ได้ DNA แล้วเราใช้เทคนิค PCR เพิ่มปริมาณ DNA ที่เป็นเพศผู้ เราก็จะได้รู้ว่าต้นนี้เพศผู้นะ เราก็คัดทิ้งไปหรือว่าเอาไปปลูกเพียง1หรือ2ต้นต่อ1ไร่พอ
ใช้เวลาตรวจสอบนานไหมครับความแม่นยำมากแค่ไหน
ใช้เวลาตรวจสอบเอาเข้าจริงๆก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแค่นั้นค่ะ ความแม่นยำ คือไม่อยากโม้เนาะแต่เอาเข้าจริงๆก็คือ 99% แต่เราก็จะโฆษณาว่าแค่ 95 บวกลบเผื่อ error ที่เกิดขึ้น ความผิดพลาด ทำตัวอย่างเยอะๆผิดพลาดที่ตัวคนไม่ใช่ผิดพลาดที่เทคโนโลยีค่ะ แต่เราก็ตรวจแล้วตรวจอีกเพื่อให้ไม่เกิดความผิดพลาดเพราะฉะนั้นเราก็ รับรองผลของเราที่ 95% ค่ะ
แล้วในอนาคตนี้เราจะต่อยอดให้เกษตรกรยังไงบ้างครับ
ณปัจจุบันนี้ต่อยอดให้เกษตรกรก็คือเราจะมีรถโมบายแลบ ของทีมงานที่จะออกไปตรวจให้เกษตรกรถึงสวนได้ค่ะ
สามารถนำไปตรวจพืชชนิดอื่นได้ไหม
การตรวจพืชชนิดอื่นเนี่ย การเป็นผู้เมียมันไม่ใช่พืชทุกชนิดที่ผู้เมียอยู่ต่างต้นกัน พืชที่มีต้นผู้เมียอยู่ต่างต้นกันเราสามารถตรวจได้แต่ต้องไม่สามารถนำส่วนที่พัฒนาสำหรับอินทผลัมไปใช้ตรวจกัญชากัญชาไม่สามารถตรวจอินทผลัมได้ต้องพัฒนาใหม่การพัฒนาก็ใช้เวลาไม่เกิน 2-3 เดือนค่ะ ถ้ามีพืชอื่นที่เป็นต่าง เพศกันแบบนี้สนใจอยากให้ตรวจก็ติดต่อประสานงานมาได้ค่ะ
ถามสตาร์ทอัพดีกว่าสตาร์ทอัพถามหน่อยค่ะว่า
อ๋อเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งค่ะขออนุญาตต่อคือท่านอธิการพูดแล้วเรื่องตรวจเพศเราไม่เป็นสองรองใครนะคะเรามีงานที่ไม่เกี่ยวกับพืชด้วยค่ะเรามีงานที่เกี่ยวกับโคค่ะเรามีน้ำยาคัดแยกเพศ น้ำเชื้อโค ถ้าสนใจก็ทีมงานนี้ก็เป็นส่วนประชาสัมพันธ์และโฆษณานำเสนอสู่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอยากได้ลูกโคเพศเมียถูกไหมคะ โคตั้งท้อง9 เดือนออกมาไม่รู้เลยครับผู้หรือเมีย ใช้น้ำยาเรา มีโอกาสเกิดลูกเพศเมียได้ถึง 80% แทนที่จะเป็น 50-50 ถ้าสนใจเรื่องแยกเพศน้ำเชื้อโคก็ติดต่อประสานงานกับทีมสตาร์ทอัพเราได้ค่ะ